สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำอีกเช่นเคยนะครับ คาบนี้เราจะมีอะไรนำเสนอมาดูกันเลยนะครับ
หนูหนูจ๋า วันนี้หนูมากี่คน หนูหนูจ๋า วันนี้อยากเรียนอะไร หนูคนดีมาทุกทีมาด้วยใจ ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้สอนหยัง
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในหัวข้อเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีความสำคัญอย่างมากในการศึกษาค้นคว้า เรียบเรียงงานทางประวัติศาสตร์ เพราะการศึกษาประวัติศาสตร์ต้องอาศัยหลักฐานต่างๆ โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหลายได้บันทึกไว้ ถ้าไม่มีหลักฐานการศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะไม่ถูกต้องหรือถูกต้องน้อย และอาจจะเปรียบได้กับนวนิยาย ดังนั้นประวัติศาสตร์ก็คือเป็นการศึกษาเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็น 1. ตามความสำคัญ มีหลักฐานชั้นต้น หรือปฐมภูมิ เป็นหลักฐานที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรง และหลักฐานชั้นรอง หรือทุติยภูมิ เป็นหลักฐานที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตรง แต่จะเป็นบันทึกภายหลังจากเหตุการณ์นั้น 2. ตามลักษณะ จะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นหลักฐานที่เป็นตัวอักษร เช่น หลักศิลาจารึก ใบลาน หนังสือบันทึกของลาลูแบร์ หนังสือพงศาวดาร 2. หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นหลักฐานที่ไม่มีตัวอักษร เช่น วัดวาอาราม โบราณสถาน โบราณวัตถุ เป็นต้น จากข้อมูลและหลักฐานจะเสร็จสมบูรณ์ไปไม่ได้ จะต้องมีวิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ข้อ ดังนี้ 1. การกำหนดปัญหาหรือเรื่องที่จะศึกษา 2. การรวบรวมหลักฐาน 3. การตรวจสอบและประเมินหลักฐาน 4. การตีความของหลักฐาน 5. การเรียบเรียงและนำเสนอ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ